ค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่จะมาทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาดุกย่างค่ะ แม่จะลงมือทำนะคะ เครื่องปรุงก็มีพริกพริกสดพริกขี้หนูเม็ดใหญ่ย่างนะคะ กระเทียมหอมแดงกระเทียมย่างหอมแดงย่างแล้วก็ ปลาดุกย่างนะคะเดี๋ยวแม่จะลงมือทำเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวแม่จะลงมือทำเลยของที่แม่เตรียมไว้พร้อมนี่แหละ ทำเลยนะคะเนี่ยตำให้ ตำให้เข้ากันอย่างนี้นะคะตำค่ะ ถ้าพูดถึงน้ำพริกนะคะนี่ก็คือน้ำพริกเนี่ย แม่จะใส่ น้ำปลาร้าด้วยนะคะปลาร้า ต้มค่ะ แม่ซื้อปลาปลาร้าใส่ไปนิดหน่อยนะคะ นะคะแม่จะลองดูทีนี้เราก็เอาปลาดุกลงนะคะ ปลาดุกลงโขลกค่ะ อ่า แม่ก็ไม่รู้ว่าสูตรคนอื่นอย่างนี้หรือเปล่า ก็อย่างว่าเนาะสูตรใครสูตรมันนะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะกด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะค่ะ เดี๋ยวแม่จะทำ ค่ะของผักที่ กินกับน้ำพริกนี่ก็มีเราจะใช้ผักบุ้งนะคะผักบุ้งแดงอะค่ะผักบุ้งนา หรือจะเป็นผักบุ้งขาวๆที่ยอดยาวๆก็ได้แล้วก็แตงกวาแตงร้านอะไรก็จิ้มได้นะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ ค่ะทีนี้เราก็มาเติมชูรสหน่อยนะคะ ชูรสนิดนึงค่ะ ใส่ลงไปนะคะ รสนิดนึง ทีนี้แม่ก็จะ ใส่น้ำปลาร้านะน้ำปลาร้าเนี่ยแม่ต้มมาแล้วค่ะ ต้มมาแล้วค่ะ ใส่ไปนิดนึง แม่ก็ไม่รู้ว่า ค่ะ ตอนนี้พอเราใส่น้ำปลาร้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ ตัก เดี๋ยวยกไปพร้อมเสิร์ฟที่โต๊ะค่ะ ค่ะ ต่อไปแม่จะทำการหมักหมูนะคะ หมูสามชั้นค่ะ เดี๋ยวจะเอาทอดค่ะ นะคะ หมักหมูก็ใส่ อ่า ซีอิ๊วขาวนะคะ สองช้อนค่ะ สองช้อนนะคะ แล้วก็เติมรสดีหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ อ่า ขยำขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง อันนี้แม่หมักทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเราจะให้มันกรอบนะคะ เราจะให้หมูกรอบ ใส่น้ำส้ม ใส่ชูไปนิด เอ่อ ช้อนหนึ่งนะคะ ค่ะ ช้อนหนึ่ง แล้วก็ขยำขยำให้เข้ากันนะคะ ขยำยำให้เข้ากัน แล้วทีนี้เราก็ เพื่อที่จะให้หมู เอ่อ มี เอ่อ นี่นิดหน่อย ใส่แป้งไปหน่อยนะคะ ค่ะ ใส่แป้งไปหน่อยนึง ประมาณช้อนมูนๆ ช้อนพูนๆนะคะ ทีนี้เราก็เหยาะน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นลงไปนิดนึงนะคะ น้ำเย็นลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ ตอนนี้ขอโทษนะแม่ต้องใช้มือ ค่ะ ก็ต้อง ขยำขยำนะคะ ขยำขยำให้เข้ากัน ถ้าเผื่อว่า อ่า ดูมันจะแห้งไปหรือยังไงก็เติมน้ำนิดนึง ถ้ามันพอดีแล้วก็ไม่ต้องค่ะ ความหมักให้เข้ากันสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวก็ไปตั้งกระทะทอดได้เลยนะคะ เดี๋ยวตั้งกระทะก็ทอดได้เลย ค่ะ ค่ะ เนี่ยตั้งแป๊บหนึ่งขยำให้เข้ากัน อย่างนี้ก็จะใช้ได้แล้วค่ะ เนี่ยแล้วก็ไปทอดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ไปทอด ไปไปติดตั้งกระทะก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้หมูลงกระทะแล้วนะคะ จะทอดหมูค่ะ ค่ะทุกคนน้ำพริกแม่เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกที่แม่ทำเมื่อตะกี้เนี่ยค่ะ
เขาเรียกน้ำพริกอะไรคะคุณแม่
เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกปลาดุกย่างค่ะ
ไหนขอดูใกล้ๆ
พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ น่ารับทานไหมคะ พร้อมกับหมูค่ะ หมูทอดนะคะ ที่แม่ทำเมื่อตะกี้นี้ค่ะ เสร็จพร้อมกันเลย รับประทานได้เลยนะคะ ค่ะ และยังไงก็อย่าลืม แม่ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้แม่ด้วยนะคะ